กฟก.เดินหน้าแก้หนี้เกษตรกร ขยายเพดานจัดการหนี้ NPL และ NPA จาก 2.5 ล้านเป็น 5 ล้านบาท เพื่อรักษาที่ดินทำกินให้เกษตรกรสมาชิก กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย กันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ ด้วยที่ผ่านมาสำนักงานฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกร หรือกฟก.ได้กำหนดหลักเกณฑ์การชำระหนี้แทนเกษตรกรสมาชิก ทั้งที่เป็นหนี้ที่ทับถูกขายทอดตลาด NPA และหนี้ผิดนัดชำระ NPL รายละไม่เกิน 2.5 ล้านบาท ปัจจุบันกฟก.ได้มีการชำระหนี้แทนและซื้อทรัพย์คืนไปแล้วจำนวนกว่า 29,000 ราย ใช้งบประมาณไปจำนวน 7,000 ล้านบาท ยังคงเหลือหนี้ที่เกิน 2.5 ล้านบาทที่เกษตรกรได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกฟก.ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากการถูกดำเนินคดีบังคับคดีขายทอดตลาด คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ในคราวประชุมครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2563 ได้มีมติขยายเพดานการชำระหนี้ทั้ง NPL และ NPA จาก 2.5 ล้านบาทเป็น 5 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน จากการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีบังคับคดีขายทอดตลาดเป็นอย่างมาก ดังนั้นทางคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟู จึงได้มีมติเห็นชอบให้ขยายเพดานการจัดการหนี้ NPA และ NPL เป็นไม่เกินรายละ 5 ล้านบาท ทั้งนี้สำหรับหนี้ส่วนของ NPL นั้นให้กฟก.ดำเนินการเจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์การจัดการหนี้ ซึ่งปัจจุบันหนี้สหกรณ์ได้ดำเนินการชำระหนี้แทนเกษตรกรแล้ว รายละไม่เกิน 5 ล้านบาท ภายใต้หลักเกณฑ์เงื่อนไขเดิม คือชำระหนี้เงินต้น100คิดดอกเบี้ย 7.5 ระยะเวลาการคิดดอกเบี้ยไม่เกิน 10 ปี ส่วนธนาคารพาณิชย์และนิติบุคคล อยู่ระหว่างการเจรจากำหนดหลักเกณฑ์กับเจ้าหน้าที่ สำหรับหนี้ NPA มอบหมายให้กฟก.ทำเรื่องเสนอครม.ให้ความเห็นชอบในการขยายเพดานซื้อคืน จากรายละไม่เกิน 2.5 ล้านบาทเป็นรายละ 5 ล้านบาท เนื่องจากเป็นมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2552 ที่ได้อนุมัติให้กฟก.ดำเนินการซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างกฟก.ทำเรื่องเสนอครม.เมื่อได้รับความเห็นชอบแล้วก็จะนำมาสู่การซื้อทรัพย์คืนให้กับพี่น้องเกษตรกร ด้วยการขยายเพดานจากไม่เกินรายละ 2.5 ล้านบาท เป็นไม่เกินรายละ 5 ล้านบาทต่อรายซึ่งมีเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากนโยบายดังกล่าวนี้กว่า 2,000 ราย นายมนัส วงจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกรสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเปิดเผยว่า สำหรับการแก้ไขปัญหาหนี้ NPA ของเกษตรกรสมาชิกกฟก.กว่า 463 ราย จากจำนวนสมาชิกที่ขึ้นทะเบียนกับกองทุนทั้งหมด 400,000 กว่าราย รวมมูลค่าหนี้กว่า 96,000 ล้านบาท ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกในกลุ่มนี้ทางคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร เห็นควรดำเนินมาตรการขยายกรอบวงเงินเพื่อช่วยซื้อทรัพย์คืนจากเดิมกำหนดไว้ที่ 2.5 ล้านบาท เป็นไม่เกินรายละ 5 ล้านบาทซึ่งความคืบหน้าล่าสุดอยู่ระหว่างการนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นายมนัสกล่าวต่อไปว่า ระหว่างที่รอการอนุมัติขยายเพดานการซื้อทรัพย์ NPA จาก 2.5 ล้านบาทเป็น 5 ล้านบาทจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนั้น ในส่วนของการดำเนินการชำระหนี้ NPL ของสหกรณ์ได้ดำเนินการจัดการหนี้ให้กับเกษตรกร ในวงเงินไม่เกินรายละ 5 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรสมาชิกเป็นอย่างมากจากข้อมูลล่าสุดปรากฏว่า มีเกษตรกรแจ้งขอออกหนังสือชะลอการดำเนินการตามกฎหมายเพิ่มขึ้นถึง10%รวมถึงการแสดงความประสงค์ที่จะให้กฟก.ไปจัดการหนี้ให้ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน นายมนัสกล่าวเพิ่มเติม ถึงผลการดำเนินงานจัดการหนี้ให้เกษตรกรสมาชิกว่าในปี 2564 จนถึงขณะนี้ กองทุนได้มีการอนุมัติชำระหนี้รวมแล้วประมาณ 1,179 ราย เป็นเงินกว่า 950 ล้านบาท ซึ่งเกินกว่างบประมาณที่ได้รับจัดสรรไว้ 700 ล้านบาท ซึ่งงบประมาณดำเนินการที่เกินอยู่ ระหว่างการของงบกลาง งบอื่นๆจากรัฐบาลเพื่อมาชำระหนี้ให้เกษตรกรต่อไป สิ่งสำคัญอยากฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรสมาชิกทั่วประเทศ หากท่านใดอยู่ในภาวะวิกฤต ไม่สามารถชำระหนี้ที่เป็นหนี้ในระบบและหนี้ที่เกี่ยวกับเกษตรกรได้ ให้มาแจ้งที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูในพื้นที่เพื่อกองทุนจะเข้าไปร่วมจัดการหนี้ให้ตามระเบียบและขั้นตอน เพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถรักษาที่ดินทำกินไว้ได้ต่อไป ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก ขณะนี้กองทุนได้เปิดรับการขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิก ทุกวันทำการ ขอให้รีบติดต่อและดำเนินการขึ้นทะเบียน เพื่อกองทุนจะได้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือนายมนัสกล่าว ครับก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร และท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ